We are meant to be. It's terrifying, it's terrifying. That we're meant to be.
โอเคนะครับผมแล้วก็ขอกล่าวสวัสดีกับท่านผู้ชมกันเลยนะครับผมแล้วก็วันนี้มาอยู่กับผมสกาย Qoker Channel นะครับแล้วก็วันนี้เราอยู่ในเกม Minecraft Pocket Edition นะครับผมเวอร์ชัน หนึ่งจุดหนึ่งจุดสามจุดหนึ่ง นะครับซึ่งเป็นเวอร์ชันล่าสุดนั่นเองนะครับผมก็ได้มีบล็อกนะครับเพิ่มเข้ามานะครับก็จะเป็นบล็อกเอ่อที่มันเป็นหินลาวาเนี่ยนะครับก็บล็อกเอ่อสีขาวๆเนี่ยก็มันเหมือนกับเอ่อบล็อกสีขาวๆอีกบล็อกนึงนี่แหละซึ่งมันเป็นเอ่อบล็อกนี้มันเป็นบล็อกฟอสซิลนะครับก็มันจะมี seed นะครับเพิ่มเข้ามาพร้อมกับ texture pack นะครับผมโอเคก็ seed นะครับมันก็ได้มีเอ่อซากฟอสซิลไดโนเสาร์นะครับก็มันเป็น seed เอ่อที่ถูกเพิ่มเข้ามานั่นแหละใน Minecraft เวอร์ชัน หนึ่งจุดหนึ่งจุดสามจุดหนึ่งนี่แหละนะครับผมก็มันเป็นเวอร์ชันนี้นะครับเพราะมันเพิ่มเข้ามาในเวอร์ชันนี้นะครับผมโอเคก็วันนี้ผมจะพาไปดูแล้วกันนะครับผมโอเคเข้ามานะครับแล้วก็กดไปกด play ไปนะครับผมโอเค แล้วก็เราทำการไปสร้าง seed นะครับโอเคกด new world แล้วก็กด get เอ่อ at at random เนี่ยนะครับผมโอเค เมื่อมันเข้ามานี่ครับก็เราสร้างเอ่อสร้าง seed นี่ครับผมโอเคก็เราปรับเป็นโหมดครีเอทีฟนี่ครับผมเพื่อมันจะเอ่อง่ายนะครับโอเค ก็นี่ครับก็ให้เราเลื่อนลงมานะครับตรงนี้นะครับจะเป็นจะเห็นลูกศรที่ตรง seed นี่นะครับโอเคเรากดเข้าไปครับ โอเคมันก็จะมี seed นะครับที่เพิ่มเข้ามาที่ถูกเพิ่มเข้ามาใน Minecraft นะครับผมจะเป็นสอง seed นี่เลยนะครับโอเคก็ให้เราทำการกดมาที่อันแรกเลยครับกดที่ตรงนี้นะครับ seed seed ใหม่ที่มันเพิ่มเข้ามาเนี่ยนะครับโอเคแล้วเราจากนั้นเรากด play ไปครับ โอเคก็รอมันเข้า seed ก่อนนะครับผมแป๊บนึง ถึงมัน มันอาจช้านิดนึงนะครับเพราะว่าผมได้ลง texture pack ไปนะครับผมโอเคซึ่ง เสียงเบาเสียงอะไรก็ต้องขออภัยครับผมถ้าได้ยินเสียงอะไรต้องขออภัยเลยนะครับโอเค ก็เรามันเข้า seed ก่อนนะครับแป๊บนึง ก็รวมกับ texture pack ด้วยนะครับก็มันอาจจะช้านิดนึงครับ โอเค เข้าไปเลยนะครับ Gather in uh, I think world I think world นี่แหละนะครับโอเคเข้าไป โอเคก็รอมันเข้าก่อนนะครับ โอเคเร็ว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  กำลังโหลด texture pack อยู่นะครับผมโอเค ถ้าได้ยินเสียงอะไรต้องขออภัยเลยนะครับ โอเค ก็เมื่อมันเข้ามานะครับผมก็จะก็จะมาเกิดตรงนี้เลยนะครับ ก็จะเกิดในลักษณะนี้เลยเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวผมขอเอามือเปล่ากันนะครับ กับ ทอด ทอดที่ผมมีแล้ว โอเค ก็นะครับ เกิดมาก็จะอยู่ตรงนี้เลยนะครับผม โอเค หลังจากนั้นก็เรากดบินนะครับ กดบินเนี่ย โอเค ก็จะเห็นหมู่บ้าน NPC ตรงหน้าเลยครับ ก็ให้เรากดบินเข้าไปนะครับ บินไปเลย นี่ครับ นี่เลยครับ จะเจอหมู่บ้านเอ่อ NPC ตรงนี้นี่ครับผม โอเค ก็เราบินมาตรงนี้เลยนะครับ ก็ให้เราหันหันทางไปทางขวานะครับผม โอเค ก็ให้เราบินมาตรงนี้เลยนะครับ ตรงนี้ตรงนี้เลย หลังจากนั้นก็จะเห็นเอ่อเห็ดสีแดงๆตรงนั้นนะครับ โอเค ก็ให้เราบินเข้าไปนะครับผม นี่เลยนะครับ ก็ให้บินให้บินมาตรงนี้ บินมาตรงนี้นะครับ ก็ ก็ไปที่มุมนะครับผมก็จะเห็นเอ่อลาวาอยู่ตรงนั้นนะครับ กับต้นไม้อยู่ตรงนี้นะครับผม โอเค ก็จะเรามาตรงนี้นะครับ ก็ให้เราไปที่นี่ฮะ ต้นไม้นะครับผม เนี่ยครับก็ให้เรามาเอ่อเดี๋ยวทางซ้ายนิดนึงนะครับ ก็จะเจอต้นไม้อยู่ตรงกลางนี้นะครับผม โอเค ก็หลังจากนั้นก็เราบินเข้าไปครับ บินแล้วก็จากนั้นก็เราลงมานะครับผม นี่เลยนะครับ ก็จะมาอยู่ตรงนี้นี่ครับผม โอเค นี่ครับ ก็จะอยู่ตรงใต้ต้นไม้นี้นะ ตรงใต้เขาขวานเนี่ยนะครับผม โอเค นี่เลยนะครับ ตรงที่สุดขวานนี้นะครับ โอเค ก็ให้เรากดเออให้เราขุดลงไปครับผม โอเค ก็อย่าอย่ารีบนะครับ เดี๋ยวมันจะไปโดนฟอสซิลเข้านะครับผม โอเค ก็ให้เราขุดลงไปนะครับผม ขุดลงไป ขุดลงไปนี่ครับ จะเจอฟอสซิลนะครับ ก็จะเป็นบล็อกขาวๆ ก็เหมือนเหมือนกับบล็อกนี้นี่ครับ นี่นี่บล็อกบล็อกอันไหนวะบล็อกนี้หรือเปล่า นี่นะครับ เป็นบล็อกเป็นบล็อกใหม่ที่มันเพิ่มเข้ามานี่ครับ แล้วก็จะเหมือนกับบล็อกขาวๆที่มัน เอ่อ เอ่อ ที่บล็อกขาวๆนี่แหละนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะขุดเอ่อนะครับผมนี่เลยเนี่ยผม โอเค เดี๋ยวผมขอเอ่อ speed คลิปเนี่ยครับผมเพื่อผมจะขุดให้มันเสร็จเร็วนะครับผม โอเค
Ever see if we are meant to be? It's terrifying, it's terrifying. That we're meant to be. We are, we are. We're meant to be.
That we're meant to
โอเคนะครับผมก็เมื่อเราขุดเสร็จนะครับผมก็จะได้รูปร่างมาแบบนี้เลยนะครับผมก็จะสังเกตเห็นได้ว่ามันจะมีเอ่อส่วนที่หายไปนะครับผมเพราะว่ามันเอ่ออยู่นานแล้วนะครับผมพอให้เราเอ่อ ต่อเอ่อต่อบล็อกอีกนิดหน่อยเพราะว่ามันเป็นโครงสร้างที่แบบหักแล้วก็เอ่อ ก็ยาวก็ <laughs> นี่ครับมันเป็น ฟอสซิลที่แบบ น่าจะเป็น ของเอ่อ ตัวมันยาวๆจากยาวๆนะครับ ก็น่าจะเป็นของทาราโนนะครับก็หรือไม่ก็ ปลา ปลาออซัสเนี่ยนะครับผม โอเคก็มันยังไม่หมดนะครับผมเพราะว่าผมเหนื่อยที่จะขุดแล้วนะครับผมเอาเป็นว่าถ้าใครที่อยากมาลองก็ ก็ละก็ลองเอาไปขุดดูนะครับผมเพราะว่าบางเออเออเผื่อบางมันจะ เออเจอเยอะกว่านี้นะครับผมก็โอเค ก็เอาเป็นว่าถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กระทืบ subscribe สำหรับคนที่เข้ามาใหม่ๆนะครับก็สำหรับใครที่เอ่อ sub แล้วก็อย่าลืมกระทืบเอ่อ เอ้ยไม่ใช่กระทืบไลค์ให้ผมนะครับโอเคก็คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วครับผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมก็ขอตัวลาไปก่อนและเออนั่นแหละ